นี่คือลานจอดรถขนาดใหญ่ ผมว่าใหญ่สุดนะ ในเมืองไทย เท่าที่ไปดูมา เอา
อ้าว
บัตรไม่ร้อง
บัตรไม่ร้อง อ้าว ตายละ ใครจะมาคุยกับเราลงวันนี้ ฮะ อ้าว แล้วใครจะมาคุยกับเราคะ <laughs>
อ๋อขอบคุณครับ
ไป ไปได้ โอ้โห โอ้ยไม่ได้เจอกันได้บ่อยๆนะแบบเนี้ย ยังนึกอยู่เลยว่าเออเจ้าหน้าที่เขาไป work from home ไหมเนาะเขาจะได้ออกจากทางด่วน ไปเดินทางกันต่อ เดี๋ยวเราแวะปั๊มนี้นะ
เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดู
ปั๊มนี้ใหญ่เนาะ
ความพิเศษของปั๊มนี้
รีสอร์ทเนี่ย
เป็นบ้านพักของพนักงาน
อืม
นี่คือ พี ที ปั๊ม พี ที ที่มีแม็กแคมป์ แม็กแคมป์ก็เป็นที่จอดแล้วก็พักรถ ที่นี่ใหญ่นะครับกลางคืนรถเยอะมาก เดี๋ยวเราไปดูกันข้างในว่ามีอะไรบ้าง ตรงนี้เป็นส่วนนี้เป็นของขายของร้าน ที่นี่เคยมานอนแล้วสมัยก่อนแรกๆคึกคัก ก็ลงทะเบียนเสร็จเข้ามาได้ครับ ก็จะเป็นส่วนของผู้ชายแยกไว้ ไปดูห้องน้ำกันก่อน อันนี้จะเป็น ห้องอาบน้ำ เป็นห้องอาบน้ำนะครับ ก็มีทั้งฝักบัวมีทั้งอะไร แล้วก็ เป็น โถ ชักโครก บริเวณนี้ก็จะเป็น ที่ล้างมือ แล้วก็โถปัสสาวะ อันนี้จะเป็นส่วนของที่นอนพัก มีพัดลมให้ แบ่งเป็นห้องห้อง ก็ภายในครับ มีที่นอนปรับได้ มีราวแขวนผ้า มีโคมไฟ มีที่เสียบปลั๊กเสียบ ยู เอส บี มีโคมไฟให้ สำหรับคนที่มานอนพักได้ นี่ถ้าตัวคนเดียวนะ สบาย มีหลายห้องนะครับ อันนี้ก็เป็นของผู้หญิง เหมือนกัน นะครับผู้หญิงก็จะเปิดไฟหน่อยนึง นอกจากมีที่ให้นอนแล้วก็มี บริการนวด ในราคา แล้วแต่จะให้ มีที่เสียบชาร์จ นะครับ มีทุกอย่าง ตรงนู้นก็เป็นตู้น้ำร้อนน้ำเย็น ทั้งหมดนี้ ฟรีนะครับ ใครยังไม่มีก็ไปทำบัตรแม็ก บัตรอะไรนะบัตรพีทีแม็กการ์ดก่อนแล้วก็มาลงทะเบียน นะครับไม่ต้องกลัวนะครับเรื่องความปลอดภัย นี่พนักงานเขาแอบดูเราได้อยู่ตลอดเวลา
จริงเหรอ
<laughs> โอเคครับขอบคุณครับนวดนี่ฟรีใช่ไหมครับ
ฟรีค่ะฟรีทุกอย่างค่ะ
แล้วแต่จะให้เนอะ
ใช่ค่ะ
ให้ค่าแรงมัน
อาบน้ำฟรีนอนฟรีซักผ้าฟรีนวดฟรีฟรีทุกอย่างเลย
โอ้
ซักผ้าฟรีด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
เหรอ
แต่ว่าเครื่องซักผ้าเอาไปซ่อมอยู่ยกไปซ่อมเมื่อวานค่ะ
อ๋อ
เออเห็นตอนนั้นมามีเต็มเลย
โอ้น่าเชื่อ
บริการฟรีทุกระดับเลย
จริงอ่ะ
อืม
ค่ะ
โอ้
โอ้โห
ได้เดี๋ยวงวดหน้า
เชิญแวะกันครับ
จะมาทดลอง
เรามาชมเครื่องซักอบอบด้วยนะครับ ที่เขามีให้ วิธีใช้งานก็คือเอาบัตร แม็กการ์ดสแกน แล้วก็เอาผ้ายัดใส่เข้าไป โอ้ ดีจริงๆ บ้านผมยังอบไม่ได้เลย ต้องเอาไปตาก แต่ตอนนี้ พังอยู่ครับ เดี๋ยวมาดูปลั๊กไฟกันครับ ปลั๊กไฟก็สแกนบัตรเหมือนกัน ได้หนึ่งชั่วโมง พอครบหนึ่งชั่วโมงก็ สแกนใหม่ เอาหุงข้าวได้เลยนะเนี่ย สบายมาก ไม่น่าเชื่อนะครับ ปั๊มของคนไทยแท้ๆเลย
แกงขี้เหล็ก
เสร็จแล้วก็ต้องแวะมาทาน
นี่โชว์ดิโชว์ดิโชว์
กับข้าวร้านนี้
ร้านนี้อร่อย
โอ้โห
นี่ดูดิ
นี่ดูสิ
อันนี้คั่วกลิ้งอือหื
คั่วกลิ้ง
อ นี่นี่นี่อันนี้ยิ่งน่ากินใหญ่
เปิดดูได้พะแนงเนื้อค่ะ
อะไรนะพะแนงเนื้อ
พะแนงเนื้อ
พะแนง หมู
หมู
นี่อะไร
แกงส้ม
แกงส้ม
อืมนี่
แกงหมูหน่อเหลียง
อันนี้อะไร นี่ดูหมู อันนี้อะไรนะฉู่ฉี่ปลาทูโอ้ยอยากกินอ่ะ
อืมอืม
อยากทุกอย่างเลย นี่ลูกกระดูกหมู
อืมก็
เผ็ดไหมเผ็ดมากไหม
เผ็ดค่ะถ้าไม่เผ็ดก็มีเป็นพวกพะแนงแล้วก็เขียวหวานนี่ไม่เผ็ด
มาชมกันครับ ได้อะไรมาทาน อืม
กระดาษ
อันนี้มี น้ำพริก
น้ำพริก
กับผัก
น้ำพริกแถม
แถมด้วย โอ้ยดีจังเลย ตรงนี้แหละที่ผมชอบ รสชาติก็โอเคด้วย ทานข้าวกันครับ
เดี๋ยววันนี้เราจะแวะ อะไรนะ ด่านช่าง
ใช่ ที่จอดพักรถบรรทุก น่าจะใหญ่ที่สุด
ไม่รู้ใหญ่แค่ไหนไปดูกัน
โอ้โห เขามีแยก
อืม
ประเภทไว้ให้ เห็นไหมครับ A รถพ่วง บรรทุกพ่วง B รถบรรทุกกึ่งพ่วง C หกล้อ สิบล้อ แล้วก็ สิบสองล้อ D รถยนต์ส่วนบุคคล รถปิกอัพกระบะ
นี่มี คนมาใช้บริการแล้ว
นี่ บิ๊กบิ๊กใหญ่ไหมครับ ใหญ่มาก กว้างขวาง เดี๋ยวผมจะจอด วันนี้ไม่มีใคร จะถ่ายข้างนอกให้ดู มาด้านนอกแล้วครับ ลานกว้างขวางใหญ่โต สุดลูกหูลูกตา เมื่อกี้เราเข้ามาทางด้านนู้น นี่คือลานจอดรถขนาดใหญ่ ผมว่าใหญ่สุดนะในเมืองไทย เท่าที่ไปดูมา สุดลูกหูลูกตาเลย เมื่อกี้เราเข้ามาทางโน้นครับ ทางด้านนี้
โอ้โหบรรยากาศดีดี
นี่เราอ้อมมาด้านหลัง ของลาน
โอ้ยมีตู้น้ำให้ด้วย
แหมอย่างนี้มาหัดขับรถสบายเลยนะ
อืม <laughs> ใช่ ลานกว้าง
ลานกว้างมาก
ไม่ต้องกลัว โอ้มีร้านด้วย
เดี๋ยวเราจอดตรง
มีร้านอาหารด้วย
ศาลาตรงนี้
อืม อือหือเอาแบตมาตีกันนะ
บอลมาเตะดีกว่าง่ายกว่า
ไม่มีคนเล่นด้วย นี่ โอ้โห มีพี่ๆรถใหญ่กัน พักรถกัน
เพียบ มีบรรยากาศอีกด้านหนึ่งครับ มีศาลา มีน้ำด้วย มีตู้น้ำไปดู ตู้น้ำดื่ม หยอดเหรียญ ก็ดูถ้าจะใช้ไม่ได้ มีแต่ตู้ นี่มีน้ำไหมเนี่ย อ่ะมีน้ำซะด้วย อืมก็ได้ แล้วก็เจ้าหน้าที่มารับแขกอีกแล้วมีทุกที่ ประชาสัมพันธ์ ตอนนี้เรามาที่โซนจอดรถของตัวดีก็คือรถเล็ก เย็นพอดี บรรยากาศ กี้คุยกับพี่เขา เขาบอกว่าสัก สองสามทุ่มจะมีรถเริ่มเข้ามาทยอยกันเข้ามาเดี๋ยวเราเข้าไปดู ในส่วนของห้องน้ำกันว่าเป็นยังไง นะครับ ไปครับ ก็มีแยกชายหญิง ตอนนั้นข้างหน้าจะเป็นถนนมิตรภาพ นี่ครับเป็นห้องอาบน้ำเป็นไง อย่างดี มีหลายห้องครับ บริเวณนี้เป็นที่โถปัสสาวะ แจ๋ว นี่อีกมุมหนึ่งครับ อันนี้น่าจะเป็น ห้อง ค้าเป็นชักโครก มีสายชำระให้เสร็จ มีพัดลมเป่าเหมือนแม็กแคมป์